ครับ กราบสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ กับผู้ข้า <coughs> บ่าวร้อยเกิด ณ เกษตรวิสัย กินดีกินแซ่บเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พามากินตำป่าครับพี่น้อง ห่างหายไปหลายมื้อตั้งแต่ไปเที่ยวทะเลมา เมื่อย <laughs> ล้าไปหมดนะครับผม มื้อนี้ก็เลยพามากินตำป่าทะเล ตำแล้วๆ ครับผม อันวัตถุดิบมันก็หลายโพด อาจจะสิเฮ็ดให้เบิ่งก็ใช้เวลาหลายไหมครับ เอามาเบิ่งแบบกินแซ่บๆ เลยดีกว่าเนาะ โอ้ย <coughs> กลิ่นนี่หอมยั่วๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย เครื่องมันหลายครับผม อันที่ใช้เวลาตำให้เบิ่งนี่ก็ต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ บ่มีฮอดเวลามากินแซ่บๆ ให้เบิ่งนะพี่น้อง บักถั่วข้าวก่ำบ้านเฮา ได้บักเขือคืนมาพี่น้อง เป็นตาคืนครับ เป็นตาคืนขมส้มอุราครับพี่น้อง สิลองมากินเบิ่ง มันคืนครับ เขาบอก ได้มาจากหมู่เฮ็ดงานนำกันนี่นะครับ ก็เห็นบ่ครับนี่ ตำป่าทะเลครับผม มีกุ้ง ปลาหมึก หอย บ่ มีฮอดปูไอ้ม้า ไอ้ปูไอ้ <coughs> มันปูม้า ปูดอง ผสมผสานของทะเลกับของอีสานพี่น้องเอ้ย มา บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย มา อันบ่าวร้อยเกินก็กินแต่ของอาหารรสจัดๆ มาหลายคลิปแล้ว หัวแต่พักท้องได้หว่างอาทิตย์หว่างหั้นนี่ครับ กินยามใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่พี่น้อง เขือเทียมก็จะออกหวานๆ เนาะ แซ่บพี่น้อง ก็สิห่างหายอยู่ประมาณมื้อสองมื้อนี่ครับ เพราะว่าพักท้องเนาะ กินแต่รสอาหารจัดๆ ก็แสบท้องนะพี่น้อง ทำนี่ก็คิดอยากแล้ว เลยไป <coughs> หาซื้อวัตถุดิบมาตำป่ากิน ว่าให้มันหน่วยใหญ่ คือสิกรอบเนาะ อื้อหือ หวานจ่วยๆ พี่น้อง กรอบคัก แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มา ทั้ง <coughs> แฟนๆ FC ทั้งหลายนะครับเด้อ บ่ได้ว่าต่างประเทศในประเทศ นอกประเทศ นอกประเทศจั่งใดว่า เว้าบาป FC ข้อยเนาะ ก็อยู่ในโลก ในประเทศเฮานี่ ในโลกเฮานี่ล่ะ ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ โอ้ยเนาะ ผู้ข้าก็เดียว ที่มาเป็น <coughs> กำลังใจแล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกับช่องของผู้ข้านำ <coughs> ช่องบ่าวร้อยเกินนะเกษตรวิสัย กินดีกินแซ่บเด้อครับเด้อ ลืมกินบักแข้งคือ เอ้ย บักเขือคืนพี่น้อง อื้อหือ เปาะว่าซั่นว่า นี่ คืน เอาไป <coughs> ลวกกินกับป่นเนาะ คือสิคักเนาะ อันบักเขือคืนนี่แหม มันก็บ่คืนปานใดพี่น้อง บ่ถึงกับคืนแบบบาดลิ้น ได้อยู่ครับผม ปลาหมึกดอง ได้อยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ว่าความเผ็ดนี่ระดับห้าพี่น้องเอ้ย เผ็ดหลาย จวดๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บหลาย บ่าวร้อยเกิน มื้อนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้แหมพี่น้อง แต่ว่าก็อยากกิน บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ผักห่อก่อนพี่น้อง เผ็ด เฮ็ดแล้วบักเขือคืนไป ไปรีอยู่ไสแล้ว ถ้าพุ่นฮะ เอาไปนำพี่น้อง หมุนทำยังไงบัดนี้ กินคำใหญ่ๆ แฮงแซ่บแฮงเผ็ดพี่น้องเอ้ย เนาะ กินหมดบ่ครับพี่ โอ้ย ยอดเลยครับ ว้าย ผู้ใดอยากกินนำน้อยเนาะ หลุดมือหลุดปาก <laughs> เฮ้ย แซ่บหลายครับพี่น้อง จั่งใดก็ FC <coughs> ที่บ่าวร้อยเกินติดตามอยู่ก็ใจเย็นๆ นะครับเด้อ เข้าไปติดตามสุผู้สุคนอยู่ หลังจากเลิกงานมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วก็จั่ง ได้ไปหาซื้อของมาเฮ็ดคลิปให้แฟนๆได้เบิ่งกันครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ผู้ใดมีนี่กิน ผู้ใดมีหยังกินก็มาแลกกันเบิ่ง คักอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย <coughs> ขาดแต่กฐินพี่น้อง ไปหาเบิ่งอยู่ในตลาดบ่มี ขาดตลาด เม็ดกฐินพี่น้อง ขาดตลาด พอแล้วบักเขือคืนข้อย บ่คืนปานใดพี่น้อง น้ำจักหน่อยเนาะ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มา อยากให้มาได้กินนำกันเนาะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวร้อยเกินก็สิพักยกก่อนนะครับ แสผ้าไว้อยู่ <laughs> ไปซักผ้าแล้วจั่งสิมาต่อครับ ของแซ่บ <coughs> บ่หมดบ่เซาพี่น้องเอ้ย โอ้ย เผ็ดหลาย จั่งใดก็ฝากช่องนี้นะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง สิได้มีคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนแฟนคลับแฟน FC เข้าไปเบิ่งคลิปใหม่ๆของผู้ข้า ครับ ขอบคุณหลายๆครับ